เออ ออกกำลังกายแต่เช้าเลย
สิบ หกสิบสอง
เออ นับพร้อมลงบัดนี้
หกสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
สิบห้า
เครื่องออกกำลังกายพี่น้อง
หก หกสิบเจ็ด
อื้อ
หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเป็นบ่เจ็ดสิบ
แม่นหกสิบเก้าเจ็ดสิบ
หกสิบเอ็ด
ออกกำลังกายแขนกับขาพี่น้อง
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
ดีปะ
เจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ
แม่น
แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่
กายภาพทุกมื้อพี่น้อง มื้อละสองร้อยเทื่อ
ห้า
บ่อยากเฮ็ดเทื่อเดียวก็ได้ บ่ต้องหักโหมหั้นนะ
สิบเจ็ด แปด
นี่ หมอนัดอีกวันที่แปดพฤษภา
เก้าสิบเก้าสิบ
แม่น เก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ด
ได้เครื่องมาดัดแปลงตรงนี้ขึ้นเองค่ะ
เก้าสิบสอง
ก็ซื้อแต่ไอ้เป็นลอกอิหยังเพิ่นนี่
เก้า
มาสั่งมา
เก้าสิบสี่
อันนี้ก็ดัดแปลงเองพี่น้อง
เก้าสิบห้า
อันข้างล่างหั้นเป็นไอ้
เก้าสิบหก
เขาเอิ้นอิหยังล่ะ อั่น แหนบเด้พี่น้อง
เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
หนึ่งร้อยเออ
หนึ่งร้อย
พักก่อน มันสิเมื่อยพักก่อนบ่ ยกลงได้บ่
ขาออก ขาออกนี่อืม
อืม
ขาเวียงนี่มันบ่เป็นหยังดอกขาเวียงแต่ว่ามันก็ไข้ผิดๆเลยเด้อ
อืม เออ หั้นแหละเฮ็ดเรื่อยเรื่อย
มันเหลือเรื่อง
เออ มันต้องเฮ็ดทุกมื้อ เพราะว่า อั่น เราอย่าให้เส้นมันตาย
มันยังอยู่แขนนี่อืม
อืม เพราะฝ่ายนี้มันตีงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ว่าล้มมาอีก
ตอนนั้นฝ่ายฝั่งขวานี่คือตกเบิดเลย
เพราะว่าบ่ายลงหน้าแล้วก็ไข้แน่
คือตีงบ่ได้ค่ะ เส้นตายเลยฝั่งขวา บัดนี้เราต้องเอาให้ทันแล้วก็นวดพี่น้องเอ้ย นวดช่วยพร้อมแล้วก็กายภาพ คันสมมุติเก้าอี้มันต่ำ เอา เอาแนวนั่งให้มันสูงขึ้น เอาหมอนขึ้นก็ได้ คันเจ้าต่ำนี่ เอาตัวนี้เด้อ เดี๋ยวสิเอารองให้ เบิ่งพี่น้องดัดแปลงอันนี้แหนบรถเด้อนี่ <laughs> น่าดีก็เชื่อมต่อกัน
อืม
กับอันแผงเหล็กที่มันเหลือ นี่ นำหมู่นี้คือดัดแปลงเอง
มันมันล้มใจคือสิบ่ล้มดอกกูว่า
บ่ล้มดอก นี่ล่ะค่ะ สั่งมากะซอยได้หลายอยู่ ดีกว่าอันนั้นซื่อๆเนาะ พักก่อน เมื่อยบ่
มันก็เมื่อยอยู่ล่ะยังว่าบ่ทันได้เฮ็ดหยังนั่นมันก็เลยบ่
พอก่อนคือยายหักโหมถ้าหมอบอกว่าเมื่อยเพิ่นเพิ่นว่าให้พัก
เออมันเมื่อย
บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียว สองร้อยครั้งนี่ครั้งละยี่สิบครั้งสามสิบก็แล้วแต่ บัดนี้ก็คือบ่ให้นอนจมหั้นนะให้ลุกขึ้นมาเฮ็ดเทื่อละสามสิบจั่งซี้ก็ได้ คันเฮ็ดเทื่อเดียวมันก็เมื่อยมันสิความดันสิขึ้น นี่ล่ะค่ะพี่น้องซอยได้หลายคัก แม่สู้ๆบ่แม่
สู้สู้
<laughs>
สู้